กันดีกว่านะคะคุณแกรนท์แล้วก็นางงามจะมาเดินบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
อะไรนะ
คุณแกรนต้องทำเป็นแบบว่าเข้าใจดีน่าก่อนแล้วเดี๋ยวดีน่าจะภาษาอังกฤษข้างหลังให้คุณแกรนนะคะ
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ So
You tell about pageant?
We can talk about that in a little bit when they start walking.
No?
<laughs> ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะคะ เพราะว่าน้องๆ นางงามก็รู้สึกจะพร้อมกันอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ ท่านแรกนะคะ นางสาวธนาพรวงจรค่ะ สมาคมชาวเหนือแห่งรัฐอิลลินอยส์นะคะ เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ มีหนุ่มน้อยน่ารักนะคะนำกระทงมาด้วยนะคะ แล้วก็จะมามอบให้ค่ะ อ๋อ
Now she has a krathong. This is what a krathong is, and this is what floats down the river.
ใช่ค่ะ วันนี้สมาคมชาวเหนือแห่งรัฐอิลลินอยส์อยู่ตรงไหนกันบ้างคะเนี่ย อยู่ด้านหน้านี่เลยนะคะ มาเชียร์กันนะคะ หลังจากที่น้องธนาพรนะคะ ก็จะต้องเดินแล้วก็คณะกรรมการนะคะ ก็ได้ ยนต์โฉมของน้องนะคะ เทพีนพมาศนั้นนะคะ ก็จะต้องสวยทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ท่วงท่ากิริยาด้วยนะคะ ท่านที่สองนะคะ นางสาววรัญญา อุปติสรงนะคะ สมาคมแพทย์ไทยแห่งอเมริกาเป็นผู้เข้าส่งเข้าประกวดค่ะ คุณแกรนท์อยากจะเล่าให้ฟังอีกนิดนึงไหมคะสำหรับเทพีนพมาศนั้นนะคะ เรามีมากันเป็นอย่างไรประวัติเป็นอย่างไรในภาษาอังกฤษค่ะ
Most generally, when we have Loy Krathong, there's also a queen festival or a beauty contest where Queen Noppamat was a consort in the 14th century to the king of Sukhothai.
ค่ะเรามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ มีมายาวนานแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นการสืบสานประเพณีอย่างหนึ่งนะคะ ในวันลอยกระทงนะคะ
The importance of the beauty contest is not only just for someone with a beautiful face and a nice smile, but Queen Nopamat was a civil servant, so it's about someone who likes to give to others as well, a beautiful heart.
หมายเลข3ค่ะนางสาวปริตาฉวงทรัพย์นะคะชมรมไทยฟ้าในชิคาโกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ได้ยินเสียงไทยฟ้ามาแล้วนะคะ ต้องดังกว่านี้อีกนิดนึงแล้วค่ะ น้องๆก็ยิ้มหวานกันทุกคนเลยนะคะ ทุกๆปีนั้นนะคะณวัดธรรมารามแห่งนี้เราก็มีสาวงามมาเยี่ยมเยียนกันตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในงานสงกรานต์หรือว่างานประเพณีลอยกระทงนะคะในปีนี้เดี๋ยวเราจะมีนางงามมาทั้งหมด8ท่านด้วยกันค่ะและในขณะนี้เราอยู่ที่หมายเลข3นะคะ น้องปริตาค่ะจากสมาคมไทยฟ้า มีให้ดอกไม้กันแล้วนะคะเป็นกำลังใจกันนะคะ มือถือกระทงมือถือดอกไม้ค่ะ ชุดไทยที่น้องๆใส่กันในวันนี้นะคะก็สวยงามมากเลยค่ะ ชุดไทยนี่ยิ่งอยู่บนคนสวยนี่ก็ยิ่งสวยนะคะ และหมายเลข4นะคะนางสาวพลอยมีด้าค่ะสมาคมไทยแห่งรัฐมิลวอกกี้เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะวันนี้มาไหมคะอยู่ตรงไหนคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ มีกำลังใจมานางงามก็ยิ่งยิ้มหวานใหญ่เลยค่ะ คุณแกรนดูไปเอาตอนนี้มีอยู่4ท่านแล้วนะคะ คุณแกรนเชียร์คนไหนในใจไปบ้างหรือยังคะ
ผมชอบ ผู้หญิงแต่คิดว่า
ทุกคนสวยๆเท่ากันหมด
ใช่สวยแต่ผมคิดว่าทุกผู้หญิงจะมีคนดีใจดีด้วยครับ
ค่ะก็คือมีคุณค่าในตัวเองค่ะ
For this kind of contest, yes, it's important to have a beautiful face, But really, what the judges need to look at as well is a beautiful heart and a mind that gives to other people.
ค่ะ อันนี้สำคัญจริงๆค่ะเพราะว่าเราสวยภายนอกแล้วก็ต้องสวยภายในด้วยนะคะ ได้ดอกไม้กันอีกแล้วค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะก็ สามารถนะคะมอบดอกไม้ให้ได้เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ สำหรับหมายเลขถัดไปนะคะหมายเลข5นางสาวพิมนาราพลละเอียดสมาคมไลออนชิคาโกไทยมิดเวสต์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ไทยมิดเวสต์ค่ะอย่ายอมแพ้อยู่ตรงไหนคะเนี่ย วันนี้น้องก็มากับสบายแล้วก็ชุดสีม่วงอ่อนนะคะสวยงามมากค่ะ มีกำลังใจเป็นดอกไม้ช่อใหญ่อีกแล้วนะคะ สาวงามของเราในวันนี้นะคะก็จะมาประชันโฉมกันวันนี้นะคะแล้วก็ทั้ง8ท่านนะคะก็คงจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบด้วยเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะไปคุยกับน้องๆทุกท่านเลยเพื่อที่จะได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับหมายเลข6นะคะนางสาวผุษดีศิระพิญโยค่ะสมาคมพยาบาลไทยแห่งรัฐอิลลินอยส์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ อันนี้ต้องยอมรับว่าเสียงดังจริงๆค่ะฝั่งนี้นะคะ คุณแกรนคะอยากทราบไหมคะว่าสาวงามเหล่านี้เนี่ยเขามาจากไหนเป็นใครกันบ้างเนี่ยค่ะ
ผมอยากรู้มาจากที่ไหนอยากจะทำอะไรถ้าไม่มีเวลาว่าง What do they like to do when they have free time? Where they're from? What would qualify them above someone else?
ได้ค่ะเดี๋ยวเราคงจะได้ทราบกันหลังจากที่ทั้ง8ท่านอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วนะคะ หนักใจแทนท่านกรรมการนะคะตอนนี้ เอาละค่ะยิ้มหวานๆเลยนะคะมาถึงหน้าท่านกรรมการแล้วนะคะ หมายเลขถัดไปหมายเลข7ค่ะนางสาวจินดารัตน์อุ่นวงสุวรรณนะคะสมาคมไทยอเมริกันแห่งอิลลินอยส์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ หนุ่มน้อยทำงานหนักนะคะนี่2รอบแล้วใช่ไหมคะหนุ่มน้อยจอช
So far, all of the ladies show the grace and the charm and elegance that would qualify them for the contest. But the true test is what is their heart like?
เดี๋ยวเรามารู้กันค่ะหลังจากที่เราได้พูดคุยนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องๆได้เดินนะคะท่วงดูลีลาท่วงท่าของน้องๆในการเดินสักนิดนึงนะคะแล้วก็เข้าไปใกล้ๆท่านคณะกรรมการเพื่อที่จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ใกล้ท่านผู้มีเกียรติด้วยค่ะจะได้เห็นกันชัดๆด้วยนะคะในวันนี้ เดี๋ยวเชียร์ใครนะคะก็น้องๆนะคะหลังจากที่เสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะไปที่โบสถ์นะคะแล้วก็จะไปจำหน่าย raffle นะคะท่านใดเชียร์ใครอยู่ในใจนะคะอย่าเชียร์แต่ในใจเชียร์ออกมาข้างนอกมาช่วยน้องเขาซื้อ raffle ในวันนี้นะคะเป็นสลากการกุศลกันนะคะ ช่วยเหลืองานกฐินพระราชทานวันนี้ค่ะ หมายเลขสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะนางสาวรัชศิรีภาสศิรวัฒน์ค่ะ ชมรมไทยกอล์ฟในรัฐชิคาโกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ นะคะชมรมกอล์ฟวันนี้รู้สึกจะเสียงจะดังกินขาดไปแล้วนะคะเดี๋ยวชมรมอื่นๆไม่ต้องกลัวค่ะเรายังมีโอกาสแก้ตัวอยู่นะคะ
They're not all from Chicago, correct? They're not all from Chicago.
มีบางคนจากมิลวอกกี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะสมาคมไทยแห่งรัฐมิลวอกกี้ก็ส่งเข้าประกวดด้วยนะคะแต่ว่าตัวน้องเนี่ยจะมาจากไหนเนี่ยอาจจะต้องเดี๋ยวต้องถามกัน
So some are from Milwaukee as well.
ลืมนะคะไปอยู่ตรงนั้นแล้วอย่าลืมยิ้มหวานๆให้กรรมการด้วยนะคะ คือดิฉันอยู่ด้านบนนี้อยู่ใกล้น้องๆมากนะคะก็ได้เห็น น้องๆแต่ละคนเนี่ยงดงามจริงๆค่ะ
All of the ladies have a beautiful smile that comes from a beautiful heart.
คุณแกรนเคยไปงานแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยไม่ไม่เคย
ไม่ นี่ครั้งแรกตื่นเต้นปะคะ ตื่นเต้นดีคุณแกรนบอกนะคะ ละค่ะทั้ง8ท่านอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วขอเสียงตบมือให้ทั้ง8ท่านเป็นกำลังใจนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราขยับไปใกล้ๆน้องกันดีกันนิดนึงนะคะ คุณแกรนจะยืนฝั่งนู้นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องๆกันนะคะ ดิฉันขอ เอาไมโครโฟนของคุณแกนแล้วกันนะคะขอเชิญท่านแรกนะคะเดินก้าวมาด้านหน้านิดนึงนะคะ ตรงกลางเลยค่ะน้องค่ะ